กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่องเดิมเนาะ The Fusion Channel กันอีกแล้วนะครับ และในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนใช้คำสั่งกัน โอเคไหมก็สำหรับคำสั่งในวันนี้ผมก็จะมาสอนใช้คำสั่ง time set กัน โอเคไหมก็คำสั่งเรามาอธิบายกัน โอเคไหมโอเค อย่างแรกเลยนะครับคำสั่ง time set คืออะไรคำสั่ง time set ก็คือคำสั่งที่เอาไว้ตั้งเวลาเนาะว่าแบบเอ้ยเราอยากให้ไปตอนเช้ากลางวันไปเย็นหรือไปตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้ ก็เอาไปใช้เล่นกันได้เนาะก็อันนี้เป็นคำสั่งพื้นฐานใช้ได้ง่ายๆเลยโอเคไหมครับและง่ายด้วยโอเคไหมก็อืมขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่เรามาถึงเก้าสิบ sub กันแล้วโอเคไหมเออเย่นี่เรามาเก้าสิบ sub กันแล้วก็ตามที่เราตกลงไว้เลยว่าทุกๆสิบ sub เราจะอัปเดต map ให้โอเคไหมตอนนี้ก็เก้าสิบ sub กันแล้วมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยมาไปนู่นเห็นไหมท่านท่านผู้ชมเห็นไหมครับด้านหลังผมคืออะไรเห็นไหมนั่นนั่นน่ะนั่นน่ะเห็นปะเห็นปะเห็นปะมันคืออะไร <laughs> โอเคท่านผู้ชมน่าจะพอเดาออกแล้วนะเนาะว่าข้างหลังผมเนี่ยเขาคือใคร <laughs> น่ะบินอยู่นั่นน่ะก็สำหรับด้านหลังผมเนี่ยเขาก็คือ Happy ghast เนาะเออก็เป็น ghast ที่อัปเดตเข้ามาใหม่แต่ถามว่าทำไมเราสร้างโลกมาแล้วทำไมไม่เจอไข่อ่าเจ้า Happy ghast หรือไม่ก็ไปใช้คำสั่ง summon เนี่ยแล้วไม่เจอชื่อ Happy ghast ทำไงล่ะหรอครับนี่ให้กดอันนี้นะครับก็ไปที่ setting ของเกมเนาะก็ท่านผู้ชมน่าจะรู้กันอยู่แล้วแล้วเลื่อนลงมานะครับอ่าเอ่อเกมไหมเกมเกมอ่าอันนี้นะครับนี่นี่นะก็จะเป็นพวกตั้งค่า experiment นะครับอ่าก็นี่เนาะเขาจะมีเขียนบอกแต่เนี้ยถามว่าทำไมตั้งค่าไม่ได้ต้องไปตั้งค่าใน ยู ไอ การแก้ไขโลกนะครับเช่นแบบเฮ้ยเราจะลบโลกนี้ทิ้งแล้วไป ยู ไอ นั้นโอเคไหมก็แบบออกจากแมปแล้วก็ไป ยู ไอ อะไรเงี้ยแล้วก็ให้ท่านผู้ชมมาเปิดตรงนี้ไว้ครับนี่เนาะก็ท่านผู้ชมที่อยากได้เจ้า Happy ghast และก็อ่า Lord Locator Bar เนาะก็ให้มาตรงนี้นะครับอ่าก็ไปที่โซนเดิมเนาะอ่าก็ Experiment แล้วก็ให้มาเปิดตัวนี้ครับอ่า เปิดแค่ สอง ตัวนี้ครับ drop สองศูนย์สองห้า อันนี้ก็คือเจ้า Happy ghast เนาะ แล้วก็ Locator Bar ก็คืออ่าหลอดที่เอาไว้บอกเนาะว่าผู้เล่นอยู่ตรงไหน แล้วก็ WyRust Visual เนี่ย ท่านผู้ชมก็เปิดได้ WyRust Visual ก็คือแสงเงา โอเคไหมครับ อ่าเขาก็คือแสงเงาเนาะ ก็เครื่องผมไม่รองรับ น่าเสียดาย โอเค มา เดี๋ยวเรามาสอนใช้คำสั่งกันเลยมา อ่ะ ท่านผู้ชมจำไว้นะครับ ตอนนี้คือตอนกลางคืนเนาะ อ่า ก็อ่า midnight ก็เปิดช่องแชทขึ้นมาเลยนะครับ หรือจะพิมพ์ใน command box ก็ได้เนาะ อ่ะ แล้วทีนี้ก็พิมพ์ไปนะครับ ทับ time แบบนี้เนาะ อ่า แล้วเขาจะขึ้นแบบนี้ เว้นไว้หนึ่งรอบแล้วเขาจะขึ้นแบบนี้นะ อ่า ก็มันจะเขียนว่า at อ่า query set ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนใช้คำสั่ง time แต่รูปแบบ set เนาะ โอเค ก็ time set ถามว่าอ่าอย่างอื่นเนี่ยสอนได้ไหม ก็สอนได้นะครับ แต่ว่าบางบางคำสั่งเนี่ยผมไม่รู้ อ่า เช่น อ่า query เหรอ อ่า ก็อ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ อ่า แต่ at at กับ set อันนี้ผมรู้เนาะ แต่เอาหลักๆก่อน เราต้องการปรับให้เป็นแค่เวลาเช้ากลางวันเย็นอะไรอย่างนี้ ก็ใช้เป็น time set นะครับ อ่า และทีเนี้ยก็เว้นไว้อีกรอบ และทีเนี้ยเขาก็จะขึ้นเวลาระยะเวลาของตัวเกมมาให้เนาะ ก็คือ day เป็นตอนกลางวันเนาะ อ่า midnight คือตอนกลางคืน กลางคืนแบบมืดมากเนาะ ส่วน night ก็คือค่ำๆเนาะ ก็ประมาณหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มแล้วมั้ง อืม noon ก็คือ อ่า ช่วงเช้าเช้าสายๆไหม แต่เนี้ย อ่า sunrise ก็คือเช้าเลย เช้าแบบ อ่า หกหกโมงอะไรงี้ อ่า sunset ก็คือ เอ๊ะ noon กับ sunset อันเดียวกันหรือเปล่า เออ ผมก็จำไม่ได้เนาะ อ่ะ ก็ผมต้องการ time set day ก็คือให้เป็นกลางวัน อ่า พิมพ์แค่นี้ง่ายๆเลย โอเคไหมครับ อ่า time set แล้วก็เวลาที่เราต้องการ แค่นั้นครับ ง่ายๆกันเลย อ่ะ กดไป ปุ๊บ อ่า เห็นไหมทีเนี้ย เวลาก็เป็นตอนเช้าแล้ว แล้วก็ฝนตกอีกแล้ว ตกบ่อยกันจัง ใช่ไหม Happy ghast ใช่ไหม <laughs> ฝนตก อ่า ส่วนถัดไปเนาะก็จะเป็น time at นะครับ อ่า time at คืออะไรก็คือเป็น at เวลาเหมือนกันเนาะ เออ เปลี่ยนเวลาเหมือนกัน แต่แค่คำสั่ง time time at เนี่ยก็คือเราต้องพิมพ์เป็นตัวเลขนะครับ อ่า ก็เออเหมือนตัวเลขมันเกินแสนไหมเออผมจำไม่ได้แฮะ แต่ว่ามันมันใช้ยากโอเคไหม ถ้าท่านผู้ชมใช้เป็นเนี่ยก็ต้องอ่ารู้เนาะว่า เอ้ย ตอนเช้าเนี่ย เอ่อระยะเวลาก็คือเท่าไหร่ เช่น อ่าหนึ่งหมื่นอ่า หนึ่งหมื่นแบบนี้เนาะหนึ่งพันน่าจะเป็นช่วงมืดไหมเออผมผมไม่รู้นะ อันนี้ผมไม่รู้ แต่แค่ว่า time at แล้วก็เขาให้ใช้เป็นตัวเลขนะครับ อ่า ก็ผมก็จำไม่ได้ อ่ะ กดไป อ่า อ่า ก็จะเป็นเหมือนช่วงค่ำๆเนาะ ใช่ไหมพระอาทิตย์ตก เออ น่าจะเป็นช่วงค่ำๆครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่รับชมคลิปนี้จนจบกันนะ ก็ขอบคุณสำหรับ เก้าสิบ Sub กันด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้ผมมาสอนอะไรก็คอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่รับชมคลิปนี้จนจบ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ อ่า โอเคไหม เดี๋ยวเนี่ยเราจะหนึ่งร้อย Sub กันแล้ว ฝากกดติดตามให้หน่อย โอเคไหม ใครที่อยากเห็นโลกของเราอลังการไปขนาดไหนเนี่ย บอกผม โอเคไหม เช่นแบบ เอ้ย พี่ เอ่อ ผมอยากให้พี่สร้างตึกอะไรเงี้ย เออ ผมก็สร้างให้ได้เนาะ แต่บอกก่อนทุกๆสิบ Sub นะจ๊ะ โอเคไหม ก็ตรงนี้ก็มีป่าแล้ว มี Happy ghast มาแล้ว โอเคไหม Happy ghast ก็ตั้งค่าได้แล้วเนาะ แล้วก็ WyRust Visual เนี่ย ท่านผู้ชมไม่ต้องตกใจนะ ถ้าแบบท่านผู้ชมเปิดเหมือนผมเนี่ย แต่ว่า WyRust Visual ไม่ทำงาน ก็เสียใจด้วยเนาะ เครื่องผมก็เสียใจด้วย เพราะว่าอะไร ไม่รองรับ <laughs> โมแจงนายแก้ให้หน่อยได้ไหม <laughs> โอเค อยากให้แก้มาก โอเค ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย บาย